จะเป็นเม่นเม่นแถว แถวภาคกลางนะเขาจะมีพัดลมเป่า
จะข้าวก่อนจะข้าวก่อน มันตอบมาเท่าไหร่
เรา
มันต้องตอบทานทำไม
ครับ
มัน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 มีสองร่อง
เออนี่แหละผมก็ยังแปลกใจอยู่
เมนเมน เมนบ้านกระหาดกระไสหอยโข่ง
อืม
เมนเมนบ้าน บ้านเป็นสุขบ่
ใส่พัดลมตัวใหญ่ก็ได้ตัวสามขายไงก็ได้
ครับ
เออเนี่ย
บ่ได้มันบอกคือผมใส่พัดลมตัวนั้นแล้ว
รอ รอคือมันกับต่อออกเรื่อง
ครับครับ เพราะว่าผมอะ เป็นช่างนะผมก็ไปเป็นลูกมือเขานะผมไปเฮ็ด เขามีพัดลมให้นะเยอะเลยแล้วก็
คือพัดลมใส่มันจะไม่มีทางขึ้นลมขึ้นข้างบนคือลมเป่าจากนี่เลย
ใส่แค่นี้ก่อน
เออใช่
ตรงนั้นมันตรงนั้น
แบบแบบแบบเขาแปลแป้งนะพระอาจารย์
เอ้ยขันทานพอดีผมใส่พัดลมเป่าเพิ่นเลยเลย
อืม
เขาเขาแป้งเอานะพระอาจารย์ เขาสิแป้งเอา